ของเฮาบ่ครับ ของเฮาบ่ สวัสดีครับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่เก้านะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ นี่คือตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับเอาบ่ได้คลิปหนึ่งต่อไปจะเป็นคลิปที่สองนะครับ คลิปที่สอง อ๋ออันนี้ ของผู้ใดเนาะครับของเฮาบ่ ฮะแม่นี่ของเฮาบ่ บ่บ่
บ่ขายให้บ่ซื้อบ่ถามบ่เป็นหยัง
ของเฮาบ่ครับนี่ของเฮาบ่
เออเออบ่มีเบอร์โทรเฮาเฮา
บอกไปก่อนเลย เบิกมือไปไหวผมมีเบอร์โทร ซื้อแน่โทรศัพท์ได้ไหม
บ่บ่เฮ็ดชื่อบ่เป็นบ่เคยเฮ็ด
อ้ายรูดบ่เป็น
เออ
โอ้ยง่วงแม่บางไงบ่มีเบอร์ เบิกมือไว้ไหวเลย เออเบิกมือไว้ไหว ไม่มีเบอร์แล้วว่ะ สร้างตัวนี้ของไผครับ ฮะ ใส่เจ้าของสร้างตัวนี้ไปใส่ครับ เอาชักของผู้ใด โอ้ยมีแต่ผู้เบิ่ง ผูกงัวแล้วไปทางใด สร้างไงตัวนี้เอาผูกไว้แล้ว
นำบ่นั่นบ่นั่งเบิ่งจ่ายเงินอยู่เพิ่นบ่จังได
เอาแม่น้องเฮาบ่ เอา ขายกันแล้วบ่ครับบ่ ฮะ ขายกันแล้วบ่จ่ายเงินกันอยู่นี่ บ่ ขายกันแล้วบ่ แนมเลย เอาโยนเสียกอยู่นี่มีเบอร์อยู่บ่นี่
มีมีมีเพิ่นมีเบอร์อยู่
เอามีเบอร์อยู่นี่ อันนี้มีเบอร์อยู่ ตัวแม่ก็ตัวผู้ อันนี้เป็นตัวตัวผู้นี่ ตัวไหนตัวผู้ตัวนี้ สิบเอ็ดห้าร้อยหมื่นเอ็ดห้าร้อยเด้อตัวผู้ ประมาณจักเม็ดเศร้ากลัวๆพุ่นละ แม่สาวนี่เท่าไหร่นี่แม่สาว
แม่สาวก็ราคาเดียวกัน
สิบเอ็ด ห้าร้อยมีห้าร้อยนำเนาะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ประมาณจักร้อย เอายี่สิบขึ้นเนาะเอาบ่สูงดอก แม่สาวเด้อท่านพ่อปีดอกเนาะพ่อเราไปปีหนึ่ง ส้นปีแล้วเนาะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแม่สาวตำนี้บ่มีเนาะ อันนี้ตัวผู้เนาะนี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันร้อยกันคู่นี่ อืมสองหมื่นสามพันถ้าเอา เบอร์โทรครับ แล้วหาไฟบ่นี่
เดี๋ยวหาเบอร์โทร
เอาอยู่ใส่แล้วบ่ ฮะ จำบ่ได้บ่เบอร์โทร จำบ่ได้จักคนบ่ได้ โอ้ยเอา หาเบอร์โทร
แต่ว่าเราคนจักบาท ไม่บอกเราคนจักบาท
จำบ่ได้บ่เบอร์เดี๋ยวนี้ เอาพอได้บ่พอได้บ่ เอาว่ากันนะพอได้อยู่บ่ ศูนย์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก
เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ด เบอร์โทรต้องบังคับเอา <laughs> เท่าไหร่น้อยๆนี่เท่าไหร่นี่
โอ้ยมองขายกันสี่พันกิโลนี่แหละ
สี่พันทวนทวน
สี่พันตัวทวนมันลุกขึ้น
อ๋อสี่พันจักหน่อย
สี่พันไปบ้านรูปแล้วต้องต้องกู้ไป
เออต้องเหนือสี่พัน
แรง
เออเอาให้สูงกว่าสี่พันขาย
เอาใจถุงพลาสติก
เออ
หัวถุงพลาสติก
เออ เบอร์เมื่อกี้นี่ละ
ครับ
อืมเอาเบอร์ได้บังคับเอา <laughs> จากบ้านใดล่ะห้อยหนังล่ะครับนี่
คำไผ่ครับ
โอ้จากคำไผ่นี่ คำไผ่สมเด็จนี่นะโอ้เอาจากสมเด็จเด้อ
เบอร์งัวพอพัน
เอา เอาโทรมาเบอร์นี้ละ
เบอร์งัวพอพัน
เออโทรมาเบอร์นี้เด้อ ตัวละสิบเอ็ดห้าร้อย เบอร์โทรนี่ละเบอร์โทรผมบังคับเอาเลยเบอร์โทร ใส่แล้วครับบาทนี่เบิ้งนี่แม่ก็ลูกนี่บอกของเฮาบ่
แม่กับลูกนี่ลูก
เออแม่ก็ลูกลูกตัวผู้นี่เนาะ เพิ่นคือหัวอ่อนแพงลูกเพิ่นเด็กขึ้นแนมลูกเพิ่นเนี่ย
นี่มาไล่ทั้งทีจะมาพาดพวกไป
เออชบ เขายาวๆหนึ่งสองสามลูกตัวที่สามบ่
จ้า
โอ้ตัวที่สามแล้ว เบิ้งเขาเพิ่นเด้อไปแล้วครับลูกเพิ่นพวก เพิ่นห่วงลูกเพิ่นดีเนาะแสดงว่าเลี้ยงลูก
เอารุดละตัวนี้
เลี้ยงลูกดีตัวสันนี่เนาะ เลี้ยงลูกดีลูกตัวที่สามเด้อเอาเพิ่นห่วงลูกเพิ่นครับนี่วนๆนี่โอ้ลูกเพิ่นไปกำลังเอามานี่ ลูกเอ้ยเพิ่นเพิ่นหาลูกเพิ่นนี่นี่ ลูกก็สามารถไปเป็นแต่ลูกเดี๋ยวนี้
บักทีเด้อ
<laughs> ทีเด้อ โอ้ยกลับมาหาแม่บันกินนม ลูกตัวผู้เป็นแนวนี้ล่ะราคาเท่าไหร่ล่ะแม่กับลูกนี่
เอิ้นสองหมื่นห้าพอ
ต่อรองได้
ได้
สองหมื่นห้า
แมน
โอ้เขาเพิ่นไม่หายากเลย ตัวที่สามเด้อ
เขางามบามันไทยใหญ่แท้แหละ
ไทยใหญ่บ่ามันไทยใหญ่แท้อืมเอาลูกตัวผู้ได้ครับนั่นเอาดมลูกแท้ลูกขนาดเลย ขาใหญ่เอาสองหมื่นห้าเนาะ
เลี้ยงลูกดี จ้า
ตัวทุ่มพุ่นแม่นบ่นี่
แมน
แม่นเหมือนบ่นี่
แมน
อันนี้สองหมื่นห้า อะ
อันแม่ลูกเขานั่นสิบแปด
โอ
หมื่นแป้ด
อันลูกตัวเมียนี่ กับแม่แม่นี่แม่ขาวหรือแม่เท่าแล้วนี่ นี่กับลูกเด้อนี่เด้อ เอาแม่ตัวนี้ละงัวไทยนี่แหละครับ นี่เอาเอาแม่กับลูก หนึ่งสองลูกลูกตัวที่สองลูกตัวที่สอง เอาลูกตัวที่สองยืนเฮี้ยงแม่อยู่ขาวขาวนี่ อืม เฮี้ยงแม่อยู่นี่ขาวขาวนี่
เอาแต่แม่มัน
อืมชุบนี่แม่กับลูกสิบแปดอืมสิบแปดสิบแปด
แต่ว่ามัน
สิบแปดสิบแปด
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวลูก
อืม
มันขึ้นเลยมันเลยค่ะมันสิขายบนมันขึ้นสี่เทื่อเลย
อืม ให้ลูกดีได้หรอ
ลูกมันอีนี่คนมันกัด
ลูกได้นี่ลูกนี่ลูกมันน่ะ
โตอีกสองโตแห่งใหญ่กว่านี้
<laughs>
หายากหายาก
สิบแปดเนาะแม่ลูก
แม่น
ตัวนี้ได้แม่นี่
แม่นี่ว่าสิบหก
แม่สาวหรือบ่
แม่น
เบิ่งกันนะ
จะสิเงินแต่ว่า
นี่นี่ครับแม่สาว เป็นเอื้อยตัวนั่นบ่
แม่เลื่อยตัวขาวนี่
โอ้เป็นเอื้อยตัวขาวแสดงว่าแม่นี่ได้ลูกสองตัว
ได้ลูกสี่
โอ้ได้ลูกสี่แล้ว
อีกสองคันไหนมา
อีกสองท่านนี่มา
แม่น
อันนี้เป็นลูกแรกเพิ่น บ่
เพราะว่าลูกแรกคันไหนมามันผสมแล้ว
โอ้ โอ้ลูกแรกท่านนี่มา
เออ
เอาให้ลูกสี่ตัว
ว่าข่อยมันให้ทรงลูกคักนี่นี่
โอ้ทรงลูกดีตัวนั้นเนาะอันนี้ลูกเพิ่นนี่
แม่น เอื้อยตัวนี้
เอื้อยตัวนี้
มีอีกสองตัวมาอีก
อีกสองตัวเป็นเอื้อยโม
เออเอื้อยเอื้อยอีกสองตัว
อืม เออเอื้อยเอื้อย
เออ
เป็นเอื้อยของเอื้อย
เออ นี่ละแม่เพิ่น
<laughs> นั่นนี่แม่เพิ่นในลูกสี่ตัว
เออ
บัดนี้แม่ตัวนี้กับลูกตัวสุดท้ายนั่นหมื่นพันหมื่นแปด
แม่นหมื่นแปดเขา
บัดนี้แม่สาวนั่นหมื่นหก
เออ
เป็นเอื้อยของเอื้อยเอื้อยของเอื้อย
แม่น <laughs>
<laughs> เอาหมื่นแปดมันจะเลี้ยงให้ลูกดีตัวเนาะ
ให้ลูกเก่งอยู่ได้ลูก
โอ้ให้ลูกเก่งได้เลี้ยงลูกดีเลย
บ้านเลยว่าลูกพ่อ
งัวไทยบ้านงัวลูกคอกนี่ เอาคู่นั้นหมื่นแปด แต่ว่าแม่สาวแดงๆนี่หมื่นหกเป็นย่านกล้องผมครับ หมื่นหกเด้อบ่มีตำหนิหยังสูงประมาณตั้งเมตรสามสิบตัวแดงๆนี่ เอาวันนี้เอาไปเลี้ยงงัวคอกหายาก เลี้ยงง่ายๆ ให้ลูกเป็นโหล <laughs> ได้มาแล้วสี่ตัว
เขาซื้อ เขาซื้อแต่แม่ขาวๆแต่งัวแพงสามหมื่นเจ็ด <laughs> ซื้อมาตอนท้อ้ง
เออ โอ อืมเอามาเลี้ยงบ้านเฮานี่แหละ
แม่น
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเก้าศูนย์ศูนย์
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ศูนย์สาม
ศูนย์ศูนย์สาม
เก้าห้าสี่เก้า
เก้าห้าสี่เก้า
ต่อรองได้ทุกตัว
ต่อรองได้อันนี้สองหมื่นห้าเด้อนี่ลูกตัวผู้นี่
แมนสองหมื่นห้าลูกตัว
อันนี้ลูกตัวที่สองบ่ สอง
ลูกตัวที่สาม
โอ้ตัวที่สามสองหมื่นห้าเนาะ
จ้า
เอาโทรมาเบอร์นี่แหละหาแม่หยังเราครับ
แม่น้อม
แม่หนอมจาก
น้องปลาอ้อย
หนองป่าอ้อยสมเด็จนี่นะ
จ้า
อืมเอาเอาไปเลี้ยงโอ้เป็นแต่เลี้ยงง่ายเนาะ ผูกไว้ให้ไว้หน้า
ข่อยเงินแต่มันใหายลูก
เออให้ลูก
โอ้ข่อยบ่แม่นพี่น้องเลี้ยงข่อยบ่เสือเลย
เออ ผูกไว้มัดมือลักเดียว
นี่ลากเดียวใส่กันหล่นนี่มันบ่ไป
ลักเดียวใส่กัน เนี่ยมือแรงจะไปเอา <laughs> พี่คือเก่า ขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับ <laughs> เนี่ยแอมได้หยังมาเมื่อนี่
ได้หัวแม่ลูกมาพ่อครับ
โอ้แม่ลูกอยู่ทางไหนล่ะครับ
นี่ละ
นี่บ่
แม่แม่ลูกที่หกนี่
โอ้ โอ้สิบหกลูกตัวผู้หรือตัวเมีย โอ้ลูกตัวผู้ตัวที่สองเพิ่นบ่ครับ
ตัวที่สองที่สามนี่ละ
โอ้ลูก ลูกตัวนี้เบิ่งหนึ่งสองตัวที่สองแล้วเนาะ
ครับ
ประมาณนี้แหละเบิ่งเขาเบิ่งหนึ่งสองตัวที่สองได้เด็เป็นลูกตัวผู้แม่ก็ที่ร้อยสี่สิบบุละ
ครับ
อืมเอาขาบดทกบดถอนเนาะ
บ่มีครับบ่มี
ไม่มีเลยเท่าใดแล้วครับ
ว่าอยากได้สิบหก
โอ้สิบหกบ่แม่กับลูกนี่นะ
แม่ลูก
แม่กับลูกนี่หมื่นหกพันต่อได้เนาะ
บาท
ต่อได้เนาะ
ก็คุยได้อย่างน้อย
คุยได้จักหน่อยหลักร้อยหลักร้อย เบอร์คมเดียวเนาะเนี่ยครับ
บ่พาหลายกับแม่งามน่ะแม่นึงน่ะ
โอ้แม่งามแม่งาม เอานี่
เอามาทายแม่นี่
สิบหกเด้อ เอาบัดนี้แม่งามงามบัดนี้แม่นี่
ว่าแม่
<laughs>
แม่นี่อยากได้สาวหาเด้อนี่เด้อ
เศร้าหา
ครับผม
ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
ว่าได้ลูกตัวหนึ่ง
โอ้ได้ลูกตัวเดียวแม่ห้างลูกเดียวเนาะ
ครับผม
แยกไปแล้วอันนี้ก็สิเม็ด สี่สิบห้าพุ่นละเนาะเกือบห้าสิบพุ่นละ
สี่หาได้ยอด
เอาได้ลูกมาตัวเดียวด้วยครับแม่สีแดงๆแข้งขาตรงนี้มีในหามเนาะ
บ่มีหยังตำหนิ
ไม่มีเลยเอาเบิงดูควงดูคาง
ทาง กับบ่มีขากับบ่มี
หางเง่าขากระทกถอนบ่ได้
เอิ้นเอิ้นสาวหาต่อได้นี่
อืมเศร้าหานี่ตัวได้แม่นี่เนาะ เศร้าห้าต่อได้นะครับอืมเอา นี่แหละครับเอาได้ลูกตัวหนึ่ง
สายท่านมามาบ่นี่ขางาน
โอ้ ลูกไส้บ่แม่มื่อนี่
ครับ
นี่แหละครับฮู้ฮู้เด้อแม่นี่ฮู้ฮู้นานกนก
เสียงดี
เชื่องดีว่ามันนานกนกเงาเงา ว่ามันใส่หมวกกันน็อกบ่นี่เอา
เบอร์โทรก็ย้ำมาไป
สองห้าเนาะ
ครับ
อันนั้นหมื่นหกคู่นั่น
สิบหกคู่นะ
เออเอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดเก้าเก้า
แปดศูนย์หกห้า
แปดศูนย์หกห้า
ครับยายหำน้ำมนต์เลย
พ่อใหญ่หำอำเภอนามน
ครับผม
กาฬสินธุ์
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเด้อใหญ่หำ
ครับผม
ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ใส่ก็ว่าสัมภาษณ์ ฮะ สัมภาษณ์อีหยังก็ไปทางใดแล้ว โอ้กำลังต่อกัน กำลังต่อกันอยู่ ห้อยเต้ บ่เออโอ้ยเนาะเลยสิมาล่มดอกนี้ก็ได้
มีแต่แมงงัวครับ
โอ้มีแต่แมงงัวทั้งหมดเลยนี่
ข้างๆทางข้างยิงนี่แหละ
อันนี้ก็แมงงัว
อันนี้เก้าพันครับ
ฮะ
อันนี้เก้าพันครับ
โอ้เก้าพันบ่ถึงหมื่น
มาถึงหมื่นครับอันนั้นแปดพันครับนั่น
ได้ลูกจักตัวนี่
ลูกสองตัวครับ
โอ้ได้ลูกมาสองตัว
นี่ลูกมันขายแล้วลูกมันนี่
เอานี่ลูกเพิ่นน่ะ
แม่น
ขายไปแล้ว แม่เพิ่น <laughs> คือเป็นตะหูดีแต่แม่เพิ่น
โอ้ได้ทำหัวหลุนอย่างดี
โอ้หัวล้วนนี่หูเนาะ เม็ดเท่าไหร่ความสูงของเพิ่นนี่
ห้อยมันสิบ่ลอยเศร้าเนี่ยบ่
ร้อยเศร้าขึ้นเศร้ากลัวอยู่ดอก
ลอยเศร้าขึ้นนี่แหละ อ่าเศร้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 า
ได้ลูกมาตัวเดียวนี่คือลูกเพิ่นนี่
แม่น
ตัวผู้นี่บ่
แม่นบักคูนี่แหละ
ขายไปแล้วนี่ลูก
ครับ
โอ้เป็นแต่เลี้ยงกันโหเนาะ
แม่น
เก้าพัน
เก้าพัน
บ่ถึงหมื่น เอาบ่นี้อันนี้แปดบ่
แปดพันนั่นนี่
ลูกมันตัวหนึ่งคือกัน
ลูกเพิ่นสองสามโตเลยล่ะ
เอาสองสามตัวหนึ่งสองสาม สองสามตัวสองสามหก <laughs> เอา เมื่อกี้นี่เก็บโทรศัพท์เพิ่นได้บ่ โอ้เก็บได้อยู่ไส
อยู่ทางตลาดไฟ
โอ้เพิ่นถามหาอยู่ เพิ่นมาหาว่าใส่ผู้เจ็บได้ไว้พุ่นได้สร้างบุญเนาะ เอาเม็ด เศร้าขึ้นนี่ละจะไปนั่นหลายนี่ได้ได้ลูกมาตัวหนึ่งคือกัน ตอนนี้เอาไปเลี้ยงเอาแปดพันบาท อืมแปดพันกับปอม <laughs> แปดพันแปดพัน แปดพัน บักง่ายๆดำๆแม่นบ่นั่น
โมแม่นครับผม
บ่แม่นหมดเท่านี้
เมื่อท่านี้แหละครับ
ขายไปเท่าลูกกัน
ลงมาขายหมื่นหนึ่งครับ
ขายหมื่นเดียวแม่เพิ่นเก้าพันหนึ่ง
ครับ
<laughs> ตัวนั้นแปดพันด้วยเนี่ยเด้อแปด เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้า
หกแปดสี่หก
หกแปดสี่หก
ครับผม
ห้อยเบ้ง
ห้อยแป้งครับผม
อำเภอห้วยพึ่งกาฬสินธุ์ ถูก <laughs> บ่ฮอดหมื่น ขอบคุณหลายๆนะครับ เอาบริเวณนี่คือเบาบางเด้อมื้อนี่ วันนี้บริเวณนี้เบาบาง เอ้า นั่งแบบนี้ก็ได้บ่ครับ บ่มีแนวห้องก้นนั่งก็ได้บ่ <laughs> ว่ามันนั่งเก้าอี้ ใส่ เอานี่บ่ สิบสองห้าร้อยแม่กับลูก ลูกตัวเมียอย่างดี แม่กับตัวเมีย มาเอาไปเลี้ยงแน่ งัวไทยบ้านเฮา <laughs> ลูกตัวที่สองเพิ่นบ่ ลูกตัวที่สองตัวเมียแดงๆแม่ขาวๆมาไปเลี้ยง ราคามิตรภาพ สิบสองห้าร้อย สิบหมื่นสองห้าร้อยมีห้าร้อยนำอืมเอามาไปเลี้ยง แม่ก็ร้อยเศร้าเอา <laughs> เอาบ่มีเบอร์โทรบ่ คันอยากได้ไปหาพ่อหยังบ่นี่
ซื้อซื้อวางไหน ผู้หญิงอวด
พ่อใหญ่อวด
บ้านไหน บ้านแซง
บ้านแซง ตำบล
ตำบลหมูมันโอ้ตำบลบ้านแซงนี่ล่ะ
โอ้ตำ ตำบลหองแซง
บ้านแซง
หนองแซงอยู่ไสตำบลหนองแซง บ่มีบ่มีเบอร์เด้อเอาเว้าเล่นกันไปครับเพิ่นบ่มีเบอร์ ไม่มีเบอร์
ไปซื้อหรือวะ
พ่อซื้อสิบสองห้าร้อยเอาไป
แต่แต่ลูกมันก็ได้แล้วเนาะ
ผูก เอาไปผูกไว้ให้ไว้หน้า
มือหนึ่งงานมือหนึ่ง
เออ
งานมือหนึ่งลูกสอง
เออ เอาบาทนี้จังไดบาทนี้ สวัสดีครับตลาดสมเด็จเด้อมื้อนี้ นี่แม่กับลูก เอาขึ้นยาวเอ็ดเลดคักแถบาทนี้ อืมลูกตัวที่สอง <laughs> ยาว
เงาลูกเป็นพ่อพันธุ์
ลูกตัวผู้เนาะ ลูกตัวผู้ได้สีแดงๆตัวที่สองเพิ่น แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ล่ะครับ
ได้สี่สิบ
ร้อยสี่สิบบวก เงี้ยวๆนี่เนาะหางกันยาวเนาะ น้ำในก็ได้เนาะแข้งขาทกถอนนี่บ่ได้
บ่มีครับบ่
ไม่มีเลี้ยงลูกดีนี่ลูกเพิ่นเด้อแดงๆนี่ล่ะ
ยกเลย
อืมคล่องแคล่วว่องไวครับ อืมตาเพิ่นคล่องแคล่วว่องไวแต่ว่าหู
โอ้วันยัง
เชื่อง
โอ้โอ้โอ้
เออ
ครับ ไปครับ จังหวัดอ่ะ ว่างเจ้าหกขาร้อยครับ
สาวหกห้าร้อย
ผมมันสิบเก้า
สาวหกห้าร้อยได้ครับเด้อแม่กับลูก สองหมื่นหกห้าร้อย นะครับมาไปเลี้ยงให้ลูกดีเด้อตัวที่สองลูกสีแดงเลยเนาะ ลูกดีเลี้ยงลูกดี เอาบัดนี้แม่นี่ก็ยาวกันนี่
เงาฟันหวยครับ
ยาวปานห้วยหางก็ยาว
ฟันเลย เงาฟันเลยเคลื่อนลำเป่า
ยาวปานเขื่อนลำปาวโอ้เขื่อนลำปาวยาวแต่เด้แต่อำเภอศรีธาตุฮอดพุ่นเด้ ยาวเป็นห้าเด้ ร้อยเจ็ดสิบร้อยกิโลเด้เขื่อนลำปาวยาว
ได้หรอวะ
อันนี้ลูกตัวเมียเนาะ ลูกตัวเมีย ตัวที่เท่าไหร่เพิ่นล่ะครับ
ผมจะสั่งเรื่องครับ
โอ้ตัวสองคือกัน เงาๆนี่นะ ลูกตัวที่สองลูกตัวเมีย ขาก็ดี อันนี้ร้อยเท่าไหร่กว่าความสูงแม่เพิ่นนี่ ร้อยสามที่บวกหางเงาเอาตำนี้บ่มีเนาะทกถอนบ่ได้ ราคาครับบัดนี้
หมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าพันตัวนั้นสองหมื่นหก อันนี้หมื่นเก้าพัน เอาสองโค้มมือนี่เนาะ ต่อกันได้
ต่อได้ลดได้
อืม ลดได้มาเอาไปเลี้ยงแน่นี่ได้ให้ลูกดีเด้อสีแดงทั้งหมด เบอร์โทรครับ
เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
ห้าห้าสอง
ห้าห้าสองสี่ ห้อยลี่ คนเก่าคนเดิม
คนโตนะครับ
อืมเอาจากอำเภอกำมะลาไส
วันนี้ตลาด นี้จากตลาดบ่ได้
เออเอาขอบคุณหลายๆด้วยครับมันหมานเด้อ
ครับครับ
เอาผู้ซื้อบ่ครับนี่หรือจังใด
หายางมึงครับเตรียมมีง่วงงาม
โอ้ยหน้าตาดีเนาะผู้ซื้อนี่ โอ้เสมือน เสมือนทำหน้าที่ได้โอ้เสมือนบัดดีครับเสมือน ใส่ผู้ประกาศเสียงดีๆผู้ประกาศเสียงดีๆ โอ้หวัดดีครับอันนี้ผู้ประกาศได้ครับผู้ประชาสัมพันธ์ได้เสียงดีขนาดเอาอันนี้คือเสมือนตลาดสมเด็จนะครับเด้อ ประกาศห้ามนำโคกระบือที่เป็นโรคระบาดเข้ามาในตลาด ปั๊บ ไทบ้านน้องสอมาขายหรือมาเบิ่งมื้อนี่ แม่นไทบ้านน้องสอบ่แม่น เอาบ่แม่นตัวนี้
เนี่ยลูกชายเพิ่นยังใส่
คนละ คนละคนคนละคน โอ้ขายดี ว่าไงบัน มุนอุ้ยปุ้ย โอ้บ่มุนตัวงามตัวมันนี่ ยายแสง
ตัวนี้จักบาท
มาพี่ ยายแสงหายายแสงกันนะหวัดดีครับ เออนี่ประชาอันโคตรสก ใส่เราผู้จดบัญชีเงินมุง ไปใส่แล้วโอ้พูดว่า ว่าหยอกเรากัน เอา ห้อยเน็ต หวัดดีครับ ผู้จดบัญชีเงินมุง
ครับครับนี่สามห้อยบาท
ขายจักโตแล้วไปจังไดนี่คือผู้จด
ผู้จดครับ
บัญชีเงินมุง
วันที่
แม่นขนาด เอาเอาไงแสงโคตรโศกบ่านี่ นี่ อันนี้แม่นหยังนี่
อันนี้ของผมครับ
เอาบ่แม่นของเฮาบ่เอาบ่แม่นตัวงามๆนี่แม่นแล้วบ่นี่
แม่ละบาท
แม่สาว
แม่สาว
เท่าใดล่ะเพิ่นถามเอา
ถามหกหกพันครับ
อืม
ต่อได้ครับ
สวยสวยแม่สาว
ต่อได้บ่ต่อบ่ได้
บ่ต่อบ่ได้ ร้อยสี่สิบขึ้นได้ ได้บ่ เอาใหญ่สามใหญ่แสงร้อยเท่าไหร่นี่
ประมาณร้อยสี่นี่แหละครับ
อืมประมาณเนาะบ่ถึงกันยังหน่อย ร้อยสี่สิบบวกลบก็ได้เอาสีแดง อายุเท่าใดแล้วครับนี่
ประมาณปีสี่เดือนห้าเดือนนี่แหละ
ปีสี่เดือนห้าเดือนปีกว่าๆเนาะ บ่เกินปีครึ่งแข้งขาก็ดี ตำนี้บ่มี หางเพิ่นก็ยาว ผูกไว้ถึงอยู่คือปลาคอกินเบ็ด <laughs> ว่านปลาคอกินเบ็ดบัดนี้เอา ติดฝนติดฝน ฝนตก ราคาเด้ครับ
หกครับ
หนึ่งหมื่นหกพัน
หนึ่งหมื่นหกพัน
หันลิ้นพร้อม หนึ่งหมื่นหกพัน <laughs> ตัวนั้นแม่นว่าขาวนั่น
ขายแล้วครับ
เอาขายไปเท่าไหร่เบิ่งกันนะขายเท่าไหร่เนี่ยแสง
ขายคู่นั่นผมขายอัน
โอ้คู่นี่สาวหาชาโรเล่นี่ คู่นี่นะ ตัวตัวผู้ทั้งหมดบ่
คู่หนึ่งแม่หนึ่ง
ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง สาวหาเอาถูกเหลืออีกบ่นี่หรือหมดเท่านี้
เดี๋ยวถามสัมผัสทุกคน
ตัวนี้เด้ สิบสองหาร้อยหนึ่งดอก บักไงนี่นะ เพิ่นได้ลูกมาจากตัว
ขายแล้วครับ
<laughs> ขายแล้วตัวนั้น
ซุ่มเลยขายแล้ว
กู
ขายเศร้าหาสองตัวครับ
เออ อืม
ขายรวมกันเลย
อืมเพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วแม่สาว
แม่สาวครับโอ้ลูกตัวนึงตัวนี้
โอ้ โอ้ได้ลูกตัวหนึ่ง
ครับตัวนี้แม่สาวนั่น
เออได้ลูกตัวหนึ่งเนี่ย
ครับ
สีหยังละวะเนี่ย
มัน
สีกาแฟสีกาบไร
สีสีกาแฟครับ
สีกาบไรสูงเม็ดเท่าไหร่
โอ้สี่สิบพอแล้วครับ
เม็ดสี่สิบได้ลูกมาตัวหนึ่ง
ครับ
ตั้งแต่เง่า
ยาวครับ
สวย
สวย
แข้งขาถกถอนไม่ได้
ไม่มี
ไม่มี
รับประกัน
รับประกันได้ลูกมาตัวหนึ่งแยกไปแล้ว
ครับแยกแล้ว
สิบสอง
สิบสองห้าร้อย
ห้าร้อยน้ำ
ครับ
เด้อแม่นี่ลูกหนึ่งสิบสองห้าร้อยน้ำ
ครับ
แม่สาวบ่นี่
แม่สาวกับราคาเดียวกันครับ
หน้าเพิ่นขึ้นโหนกนู่นดีน่ะ
โอ้ยมันเสริมดังนะนี่
โอ้เสริมดังบ่กันนะ
ครับ
ผมบ่กันนะงัวเสริมดังนี่
เสริมนะครับ เสริมไปเสริมมันก็ราคาเป็นหมื่นเสริมใหม่
โอ้ ยายแสง
ครับ
ยายแสง งัวงัวเสริมดังนะตัวนี้วะ
ครับ
งัวเสริมดังเบิ่งกันนะงัวเสริมดังนี่
ครับเบิ่งเอาครับ
นี่นี่นี่ งัวเสริมดังเด้อ
ครับ
ว่ามันใส่หมวกกันน็อกบ่
สองห้าร้อย
สิบสองอร่อยคือกัน
ครับ
แม่สาว
แม่สาว
แต่ว่าเสริมดังมาแล้ว
ดังมาแล้ว
เออเสริมดังเป็นหมื่น <laughs> หางกันยาว
ครับ
สิบสองห้าร้อย
ครับ
แม่สาวนั่นสิบหก
ครับแม่สาวละสิบหก
ตัวนี้สิบสองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อยสองตัวนี่
เออสองตัวตัวละสิบสองห้าร้อย
ค่ะการประชาสัมพันธ์นะคะ ไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะคะท่านใดว่าท่านได้มีแนวอยู่แนวกินนะคะ
โอ้ ตัวนี้แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่
ร้านในห้อยเพิงเพิ่น
พ่อแม่ครับตัวนี้พ่อแม่
หมดเท่านี้
จะมีเนื้องัวสด
ครับ
อ่าให้บริการพ่อแม่พี่น้องอยู่นะคะกิโลละสองร้อยสามสิบบาทนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเศร้าประกาศที่ถามเบอร์ ให้เพิ่นเศร้าประกาศก่อน
ท่านใดสนใจก็มาเบิ่งอยู่ร้านได้เลยนะคะ
เออ
ตอนนี้เหลือหลายกิโลอยู่ค่ะ
พ่อใหญ่นิด พ่อใหญ่นิดพ่อใหญ่
ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนมองซื้องัวควายแล้วนะคะบ่มีรถกลับนะคะ
ทีมพ่อใหญ่บันทั้ง
กามาแจ้งกองอำนวยการประชาสัมพันธ์ให้ได้นะคะเพราะว่าในมีหลายร้านนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่สื่อลำโพง อ้าวมันเป็นตาแซ่บเถอะละบัดนี้ เอาไป เอาไปใส่ขึ้น
จะเข้าไปใช้บริการได้เลยนะคะ
ฮะ
ห้าสิบบาทบ่
ราคาอีกเรื่องนึงนะคะ
เฮ้ย คือเป็นตาแซ่บเถอะบัดนี้พี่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 ยายบัน
เลย
โอ้ย
นะคะท่านใดซื้อขายแล้ว
อันนี้ขมบ่นี่
สามารถเห็นโดยเป็นหลักฐานนะคะ
ขมบ่นี่ ขมจน
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอ้ยเอาไปส่งเป็นตาแซ่บเถอะล่ะ
เมื่อนี้เจ้าล่ะ
เอายายบันเบอร์เบอร์โทรจังกิน
ศูนย์แปดหก
แซ่บบ่ลูกชิ้น
แซ่บครับ
เอาเพิ่นเพิ่นแก้ไปเมื่อกี้นี่เอาเลยบ่ เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสองศูนย์
สองสองศูนย์
แปดสองหกเก้า
แปดสองหกเก้า
ครับ
อยากได้ไปเลี้ยงโทรมาหาพ่อใหญ่บัน
ครับ ครับ
พ่อใหญ่นิด
ครับ
อันนั้นผู้จดบัญชีเงินมง
ครับ
อีกพ่อใหญ่ พ่อใหญ่แสงพูน
ไม่ใช่แสง
กำลังเจรจาอยู่
ครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับ <laughs> ระวังไม้ลูกชิ้นเด้อมันแหลม
เอาเอาเอายำให้ยำนะ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ เดินใหญ่บานเดินใหญ่นิดขอบคุณหลายๆ
ครับครับครับขอบคุณครับ
ครับ อันนี้งัวผู้ใดเนาะออกทีวีบ่ครับนี่ ออกบ่ ออกบ่ออกให้มา ใส่แล้วบ่นี่ มุนอุ้ยปุ้ยแล้วออก
นี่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 ตัวเจ็ดพันนี่ลุง
ตัวนี้นะ
ไปผมเลย
ตัวนี้แม่นบ่นี่
แม่นแม่นี่แม่ลูกนี่
โอ้ใส่ลูกเพิ่น
นี่
เอาลูกยังไงนี่นะ
ลูกไงแม่สาวนี่
โอ้อันนี้อันนี้
ท้อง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 สองเดือน
โอ้ นี่แม่เพิ่น
ครับ
อันนี้ลูกเพิ่น
ครับ
โอ้แต่ว่าเปิดแยก
ตัวนั้นตัวนั้นแม่สาวนั่น
อันนี้เป็นลูกเพิ่นนี่
ตัวนั้นมาต่างหากแม่มันมามาคอกเดียวกัน
ลูกเพิ่นนี่ เอออันนี้เป็นลูกที่เท่าไหร่ของเพิ่นนี่ ลูกที่สองนี่ซ้ำแม่นี่ โอ้แม่สาวซ้ำแม่มันนี่เปิดแม่ก็ลูกบ่
ครับ
อันนี้คือลูกเพิ่นนี่
สิบหก
โอ้แม่ก็ลูกแม่ก็ลูกสิบหกห้าร้อย
ห้าร้อย ต่อได้
ลูกตัวที่สองต่อได้
ต่อได้คือเก่า
แม่โกโซสูงสูงเนี่ยร้อย
จะว่าโกสัวไม่ลง
ฮะ
จะว่างูแม่สูงสูงงามๆกับว่า
โอ้แม่ <laughs> แม่สูงสูงงามงาม เออแม่สูงสูงงามงาม ร้อยสี่สิบบวก ร้อยสี่สิบบวก
ครับ
แม่ก็ลูกนี่สิบหก แยกบ่บาทนี่
แยกได้
แยกได้ แยกแยกได้สิบหกนี่ โอ้ตัวละแปดพันห้าเออตัวนี้เนาะ ครับตัวนี้เนาะ อันนี้แม่เพื่อนเด้อนี่แม่ลูกสองอันนี้ลูกเพื่อนนี่ แม่แม่สวยๆงามๆนี่
แม่น้อยแม่น้อยเนี่ยเจ็ดพัน
เออ
แม่น้อยเจ็ดพัน
โอ้แม่น้อยแม่น้อย
นะครับแน่นอน
แม่น้อยนางสาวนี่
ครับเจ็ดพัน
นางสาว ยังเป็นนางสาวอยู่เนาะ
ครับนางสาวสิบสามปี
เออสิบสามปีเจ็ดพัน
ครับ
หมดถึงหมื่น
ครับ
อ๋อนี่แม่นี่เด้อ เออ
สีอันอีหยังก็พี่อนุพี่สีสีน้ำเขื่อนเนาะ
เนี่ย เออเสียงก่อน
สีน้ำเขื่อนสีน้ำเขื่อน
สีน้ำเขื่อน
ครับสีน้ำเขื่อน
สีสีน้ำเขื่อนสีกาบไร
ครับ
สีกาแฟ
ครับ
สี โรเต้
แม่นครับ
อืมเจ็ดพัน
เจ็ดพันครับ
เออต่อได้
ต่อได้คือเก่า
หลักร้อย
บอกเบอร์โทรเพิ่นเนี่ย
<laughs> เอา
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์
หกห้า
หกห้า
สามห้าห้า
สามห้าห้า หมดแล้ว
เหมือนแล้ว
อยากได้มานี่ละราคาถูกๆเลยมื่อนี่
ครับครับ
เอามาหาห้อยหยังแล้วครับ
ห้อยเสียง
ห้อยเซียน
ห้อยเสียงบ้านน้อง
โอเซียง
ครับ
ซอเอเชียงอเซียง บ้านใดล่ะครับ
บ้านน้องอีดุมมันครับ
บ้านหนองอีดุม สมเด็จนี่บ่ เออ
สีสมเด็จ
สีสมเด็จ
ครับ
สีสมเด็จนี่ร้อยเอ็ดบ่
สีสมเด็จนี่
โอ้ใกล้ๆนี่นะ
ไอ้ลุงก็ได้
โอ้อยู่สมเด็จเฮานี่ล่ะเอาเจ้าของพื้นที่ตัวสัน
ครับผม ครับผม
เอาแสงแดดออกมางามถึงงัวบ่นี่
งามกัน
ติดแสงแดด
นี่ติดแสงแดด
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
หอยเสียง
ครับ
จากสมเด็จเด้อขอบคุณหลายๆครับ <laughs> ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับคลิปที่สอง เอาเดี๋ยวสิยาวเกินไปครับ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ